สวัสดีคุณครูชวลิตป้อมอาสา ดิฉันนางสาวพรรษชล หอมคุณ เลขที่ 26 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/5 จะมานำเสนอความรู้ประกอบอินโฟกราฟิก ที่ดิฉันได้ค้นคว้ามาในหัวข้อเรื่องบ่อเกิดของศาสนาค่ะ บ่อเกิดของศาสนา มีการอธิบายการกำเนิดศาสนานะคะ แตกต่างกันมากเลย ฝ่ายที่เชื่อเรื่องพระเจ้าต่างมีความเห็นว่าศาสนามาจากพระผู้เป็นเจ้า ทว่าการที่จะพิสูจน์ต่อความเชื่อนี้ จะต้องมีเหตุผล มีหลักฐาน เพื่อที่จะยืนยันความเชื่อของตนเองนะคะ แต่ในทางตรงกันข้ามก็มีการนำเสนอมุมมองที่แตกต่างกัน ซึ่งส่วนใหญ่ผู้ที่นำเสนอแนวคิดตรงกันข้ามเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ไม่เชื่อเรื่องศาสนาค่ะ แนวคิดทฤษฎีต่างๆนะคะ ที่ถูกนำมาเสนอมาอธิบายถึงจุดกำเนิดนะคะ มีดังนี้ค่ะ 1. ความกลัวของมนุษย์ มนุษย์ในยุคแรกนะคะ มีความกลัวต่อเหตุการณ์ทางธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นฝนตกหนัก ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า ฟ้าแลบ แผ่นดินไหว ไฟป่า น้ำป่าไหลหลากนะคะ เหตุการณ์ธรรมชาติต่างๆเนี่ย ด้วยเหตุของความที่มนุษย์สมัยก่อนนะคะ ไม่รู้ ความกลัว ความไม่เข้าใจ ความโง่เขลา ต่อเหตุการณ์ธรรมชาติต่างๆนะคะ ทำให้พวกเขาเนี่ยพยายามหาสิ่งที่มีอำนาจเหนือธรรมชาตินะคะ เป็นที่พึ่ง พวกเขาจึงสร้างพระเจ้าขึ้นมาค่ะ และความเชื่อพระเจ้านะคะ ก็เปลี่ยนเป็นศาสนาตามกาลเวลาค่ะ 2. ความต้องการที่พึ่งทางใจ ต้องการสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ ในชีวิตของคนเรานะคะ เราจะต้องเผชิญทั้งความสุข ความทุกข์ บางครั้งนะคะ เราก็ต้องการอะไรก็ตามนะคะ ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เป็นที่พึ่งให้กับตัวเราค่ะ อย่างเช่นศาสนาพุทธนะคะ ก็จะมีการที่ไปทำบุญไปวัดค่ะ เพราะว่าเมื่อเราเกิดความไม่สบายใจนะคะ เราก็จะไปที่นั่นค่ะ เพื่อไปหาพระนะคะ ให้ท่านเทศนาสอนเรา หรือให้คำแนะนำกับเราค่ะหรือศาสนาคริสต์นะคะ บางคนก็ไปโบสถ์ค่ะ 3นะคะ ความต้องการรู้แจ้งเห็นจริง มนุษย์เกิดความสงสัย เมื่อเกิดความสงสัยนะคะ ก็ต้องการหาคำตอบ พอค้นพบคำตอบก็เผยแผ่คำตอบของตัวเองออกไปค่ะ ก็มีทั้งคนเห็นด้วยนะคะ ก็เลยเกิดความเชื่อแบบศาสนา ยกตัวอย่างง่ายๆเลยค่ะ ศาสนาพุทธ พระพุทธเจ้านะคะ ค้นพบอริยสัจสี่ท่านได้เผยแผ่ให้กับปัญจวัคคีย์และพระอัญญาโกณฑัญญะนะคะ ก็เกิดความเลื่อมใสและออกผนวชตามค่ะ 4นะคะ ความจงรักภักดี มีการเชื่อว่าสิ่งนั้นเนี่ยมีอำนาจเหนือคน หรือเชื่อว่าสิ่งนั้นเนี่ยเชื่อถือได้ เกิดความเลื่อมใสในสิ่งนั้น หรือบุคคลว่ามีจริยวัตรควรน่ายกย่อง เคารพรัก และนับถือจะเกิดตามมาค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่น ศาสนาคริสต์ก็คือพระเยซูเนี่ยท่านได้บอกว่าท่านเนี่ยเป็นผู้ไถ่บาปให้แก่มวลมนุษย์ เป็นพระผู้ช่วยให้รอด และมีผู้เลื่อมใสท่านนะคะ ติดตามท่าน12 คนค่ะ ค่ะ จากที่ได้รวบรวมมานะคะ ก็มี 4 หัวข้อนี้ค่ะสำคัญใหญ่ๆ ก็คือ ความกลัวของมนุษย์ ความต้องการที่พึ่งทางใจ ความต้องการรู้แจ้งเห็นจริง และความจงรักภักดีนะคะ ค่ะ ขออนุญาตจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ